ผมนี่พอจะเหมือนมอญหรือยังขอรับ
พอได้แล้วลูก อย่าลืมนะ ไอ้ไวประมาทไม่ได้ แต่เจ้าไม่ต้องห่วง มีพ่ออยู่ด้วย
ครับท่านพ่อ ท่านพ่อต้องคอยอยู่ข้างหลังกับผมด้วยนะขอรับ
ไปลูก ไม่ต้องห่วงลูก จัดแจงแต่งกาย เอ่ยพายชุมพล จัด แจงแต่งกายเอ่ยพายชุมพล
พร้อมต้น เป็นมอนใหม่ ดูคมสันเอ่ยเอ่ยโอ
ดีแล้วลูก
นุ่งผ้า ตามากรุบเอ่ยของรามัน นุ่งผ้า ตามากรุบเอ่ยของรามัน ใส่เสื้อ ลงยัน ยอมวาน ยาย
ขอบคุณครับ อ้าว
ขอผูก
ครับ
ผ้าประเจียดเอ่ยของอาจารย์ ขอผูกผ้าประเจียดเอ่ยของอาจารย์โอมอ่าน เสกพงเพียงพันนาย ขาดตะกรุดโทนทองเอ่ยของบิดา ขาดตะกรุดโทนทองเอ่ ยของบิดา โพกผ้าสีทับทิม ริมขีบทองเอ่ย
ระนายระนายนาย
ถือหอกสัตโรหะ เอ่ยชนะชัย ถือหอก สัตโรหะ เอ่ยชนะชัย เหมือนสมิง มอนใบ ดูไว้ ว่องเอ่ย
แผนขิงสีหมอก เอยออกลำพองคุณแผนขิงสีหมอก เอยออกลำพอง
ชุมพลขึ้น กะเลียวพยอง นำโย ทาย
ไปลูกเตรียมพร้อม ไปพายชุมพลลูกพ่อ
สำหรับฉากนี้ชมการได้รำอัศวลีลา จากพระเอกน้องบิ๊กจากบ้านสามปอ พระเอก น้องเอ็นเพชรดารา พร้อมด้วยพระเอกน้องตัวดาวร้ายน้องแชมป์น้องนิวนะครับน้องนนทวัฒน์ และก็ ไอ้หนุ่มคนโก้ น้องโดนัท ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณน้องติ้ว ยังมีตอนสนุกสนุกให้พี่น้องได้ชมกันอีกครับ ติดตามชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง กราบขอบคุณสำหรับทางเจ้าภาพในคืนวันนี้คุณภาคภูมิคุณณัฐจิรานะครับ ซุ่มชูจันทร์ ให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดง เรื่องในงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่รำพวนคุณพ่อผู้ใหญ่รักไทยนะครับ ซุ่มชูจันทร์และพี่น้องปู่ย่าตายาย
ไปลูก